ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานการพัฒนางาน ตามข้อตกลงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายญาณสิทธิ์ สิงห์นาค ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้าน SOMSAARDNOENKUNG สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด โดยชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้าน SOMSAARDNOENKUNG เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา วิเคราะห์ตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียน Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนรูปแบบ Active Learning ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ รู้จักการช่วยเหลือและเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่ม เพื่อนช่วยเพื่อน โดยมีการเสริมแรงทางบวกจากครูผู้สอน นักเรียนเรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ให้ผู้เรียนเกิดทักษะ ตามที่คาดหวัง และมีความสุขในการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจ โดยใช้เทคนิคการสอนรูปแบบ Active Learning ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ทบทวนความรู้ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน เพื่อให้นักเรียนตรวจสอบพัฒนาการ และความเข้าใจของตนเอง มีการใช้เครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เช่น การใช้แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียน แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ โดยการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์พฤติกรรมการเรียนรู้จากบันทึกหลังสอน ศึกษาเทคนิควิธีสอนที่หลากหลาย น่าสนใจ ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดตกแต่งห้องเรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำสื่อสารสนเทศต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน มีการอบรมให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามของผู้เรียน โดยบูรณาการและสอดแทรก ทั้งในและนอกห้องเรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้าพเจ้าทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการออกเยี่ยมบ้านตามระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการประเมินและคัดกรองผู้เรียน เพื่อนำไปสู่การรับทุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการเป็นพิเศษ อีกทั้งยังจัดหาและสนับสนุนทุนการศึกษาเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อมอบแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนคนอื่นๆ มีการจัดทำกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเผยแพร่กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนและประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อื่นๆในสถานศึกษา เช่น หัวหน้างานบริหารงบประมาณ ผู้รับผิดชอบโครงการกีฬาสีภายใน โครงการเข้าค่ายพักแรม เป็นต้น ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาวิชาชีพ มีการอบรมออนไลน์และออนไซต์ ด้านการใช้เทคโนโลยี การอบรมการปรับวิธีการสอนวิทย์ให้ถูกจริตเด็ก มีการอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณแบบเกมเป็นฐาน และร่วมฟังเสวนาของครูรุสภาเรื่อง การเขียนรายงานวิจัยอย่างมีคุณภาพ การศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และดิจิทัลกับการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนในด้านกระบวนการคิด และการจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ เนื่องจากนักเรียนมองว่าเป็นวิชาที่ยาก และขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถนำความรู้ที่ได้เรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้าดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุผล ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ นั่นคือ การวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ และการปรับปรุงแก้ไข Plan Do Check Act ประเด็นเข้าสู่วง พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางในการพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ร้อยละหกสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น และร้อยละหกสิบ มีการพัฒนาทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สรุปผลการดำเนินงาน มีผู้เรียนที่ได้ผลการเรียนระดับดีขึ้นไป คะแนน เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไป จำนวน สิบเก้า คนจากนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสาม สูงกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ